และด่านที่ผมฟาร์มตอนนี้ 408 เก็บลูกแก้วสีเขียวครับผม อัตราทวีคูณ 10 ไป ทีม P100 ลงไป ตานี้แหละ L62 แน่นอน เฟี้ยวฟ้าเลยวัยรุ่น ดูครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะ L62 ให้ดู ID รองครับ เล่นมา 2 ปีครับผม เอาเว้ยเอาเว้ยจะกระดิกแล้วเว้ย ลุ้นลุ้นลุ้น เอาละ กระดิกไหม กระดิกไหมลูก แจมงับ ยอด L62 แล้ว ได้รูบี้มาอีก15 รูบี้นะครับ ไปดูรูบี้ข้างนอกกันวัยรุ่น เอาไปดู L62 ครับแทมทะแดมทะแดม 8,834 รูบี้นะครับผม